สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูจิรารัตน์ได้ในวิชาทัศนศิลป์ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องการพับสีค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาเตรียมใบงานดินสอยางลบสีน้ำแล้วก็ผ้าเช็ดหรือกระดาษทิชชู่นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราคุณครูจะมาสอนการเตรียมสีน้ำก่อนเลยค่ะอื่นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยค่ะ เปิดสีน้ำออกมาแบบนี้เลย อุ้ยร่วงเลยค่ะ อ่ะนะคะ เปิดมาแล้วก็จะมีสีน้ำพู่กันแล้วก็จะมีเข็มหมุดนะคะ ค่ะเดี๋ยวอ่ะให้นักเรียนหยิบสีมาหนึ่งสีก่อนนะคะ เด็กจะเห็นว่าสีใหม่เนี่ยมันจะยังไม่มีอ่ะรูนะคะ ให้สีออกมาจากดังนั้นให้เราเนี่ยหยิบหมุดขึ้นมานะคะ แล้วก็จิ้มลงไปที่สีน้ำเลยตรงนี้ให้ผู้ปกครองทำให้ได้นะคะอ่ะระวังมือด้วยนะลูกนะอ่ะจากนั้นเลยก่อนอื่นเลยให้เราบีบนะคะ น้ำที่อยู่ด้านบนนะคะ ลงบนผ้าก่อนว่าตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เช็ดให้เรียบร้อยนะคะอ่ะพอได้แบบนี้แล้วก็เตรียมใช้สีได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำผลงานของเราได้เลยค่ะ ก่อนอื่นให้เด็กๆนะคะ เตรียมใบงานนะคะ จากนั้นให้เราพับครึ่งนะคะ พับครึ่งกระดาษแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เด็กเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เลือกสีที่ตัวเองชอบมาทั้งหมดสี่สี สีละหนึ่งหยดนะคะ หยดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใกล้ๆกันติดกันนะคะ ทั้งสี่สีติดกันแบบนี้เลย เด็กๆจะเอาสีอะไรก็ได้นะคะ อ่าขออภัยนะคะ คุณครูไม่ได้บีบสี อ่า บีบน้ำที่ออกมาก่อนนะคะ อ่า จากนั้นของคุณครูมีสีเหลือง สีส้ม สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงค่ะ อ่า จากนั้นเมื่อได้เรียบร้อยแล้วให้เด็กๆนะคะ พับค่ะ แล้วเอามือลูบนะคะ อ่า ลูบแบบนี้เลย การลูบนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้สีเนี่ยค่ะ ออกมาเป็นภาพที่ไม่เหมือนกันนะคะ อ่า ลูบแบบนี้เลย อ่า ลูบเสร็จแล้วให้เราเปิดขึ้นมาได้เลยนะคะอ่า เปิดได้เลยนะคะ คุณครูขออภัยนะคะ คุณครูของคุณครูมีมือเดียวนะคะ อ่า เพราะอีกมือหนึ่งครูถือกล้องเอาไว้ อ่า เด็กๆค่ะ เด็กๆคิดว่าของครูน่าจะเป็นภาพอะไรคะ ให้เด็กเขียนชื่อภาพด้วยนะลูกนะ ของหนูเอง อันนี้ของคุณครู คุณครูขอตั้งว่าเป็นโคมไฟแสนสวยแล้วกันค่ะ อ่า เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ